รีบลงไลฟ์เพื่อมาปอกทุเรียนทุกคนจ๋านี่เลย เขามีแบบวันเดือนปีเกิดให้ด้วยนะ วันเดือนปีเกิดของทุเรียนก็คือวันที่แบบว่าตัดอะตัดวันที่ 30 เดือน 6 30 มิถุนายนนะคะ ลูกนี้ก็คือ 2.5 กิโล นี่เลย 2.5 กิโล ลงไลฟ์สดเพื่อที่จะมาปอกทุเรียนทุกคนก็คือตอนแรกอะมันไม่ได้กลิ่นเลยก็ไม่รู้ว่ามันจะสุกหรือไม่สุกนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นทุเรียนศรีสะเกษเป็นทุเรียนภูเขาไฟของศรีสะเกษ <coughs> งานนี้กินฟรีอีกแล้วจ้ะ หาก่อนนะ เมื่อกี้เราทำสามเหลี่ยมไปแล้ว แล้วปรากฏว่ามันคือมันสุกอะคือมันสุกแล้วเราก็เลยจะผ่า เนี่ยเนื้อแบบพอดีแบบไม่ค่อยหอมเท่าไหร่นะ แต่แบบเนื้อมันนิ่มแล้ว ก็เลยจะผ่านะคะ ดูกันผ่าแบบมือเปล่าๆแบบนี้แหละ เอาถุงอะไรมาหยิบ หยิบพอแบบว่าให้มันได้ออกมาแบบพูหนึ่งก่อน เดี๋ยวใช้ถุงอันนี้จับให้มันแบบออกมาพูหนึ่งก่อน แต่ก็ไม่ถนัดอะถนัดมือเปล่ามากกว่า ดูนะแบบว่าจะเป็นยังไง โอ้ยมีดก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ได้อยู่ แต่ก็พอได้อยู่ ดูกลัวจะโดนตกค่ะ นี่เลย บางคนก็ตัดหัวตัดหางนะแต่ว่ามันก็ยากอยู่นะการที่จะตัดหัวตัดหางได้ อุ้ย เดี๋ยวจะเอาหนึ่งพูออกมาให้ได้ก่อน แล้วมันจะง่าย ใช่ไหมคะ ถ้าเอาพูแรกออกมาได้แล้ว เดี๋ยวมันจะง่ายละแต่ที่ก่อนพูแรกจะออกนี่ก็คือยากเหมือนกันนะ เริ่มได้กลิ่นแล้วค่ะ ตอนแรกไม่ได้กลิ่น ตอนแรกไม่ได้กลิ่น ตอนนี้เริ่มได้กลิ่นแล้ว เดี๋ยวเอาพูแรกออกไม่ได้ ไม่ได้เป็นคนเก่งนะคะ ไม่ได้ปอกเก่งหรอก แต่ว่า พอแบบปอกบ่อยๆ มันก็พอได้ ปอกได้บ้างไม่ได้บ้าง โดนเนื้อบ้างไม่โดนเนื้อบ้างนั่นแหละ อุ๊ยโดนเนื้อไปแล้ว โดนเนื้อไปแล้วทุกคน เสียใจจัง เดี๋ยวจะตัดตรงนี้ออกไปเลย ก็พูแรกมันไม่ออกมา พูแรกมันออกยาก โดนเนื้อไปแล้ว โอ้ยเสียใจอะไม่รู้โดนพูไหนไปด้วย แต่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เฉือนข้างๆพูไปนิดนึง เฉือนข้างๆพูไปนิดนึงค่ะ มัน นี่เลย เฉือนโดนข้างๆพูไปนิดนึง กรอบหอมอร่อยมาก อร่อยมากทุกคน เนี่ยถ้าออกมาแล้วหนึ่งพูมันก็จะแบบโอเคละ มันจะง่ายแหละ แจ๋วจะชอบเอาตรงนี้ออกนะทุกคน จะชอบแบบว่าหั่นตรงนี้ออกอะ จะไม่ค่อยแบบว่า จะไม่ค่อยแบบว่าผ่าตรงนี้อะ จะไม่ค่อยผ่าตรงนี้เพราะว่ามัน ไม่รู้เหมือนกันอะ แต่เดี๋ยวจะลองผ่าแบบนั้นดูอยู่ แต่ส่วนมากมีแต่ปอกแบบเอาออกทางนี้ ถ้าออกทางนี้จะเอาออกยากกว่า แต่มันจะไม่โดนเนื้อ โอ้โห ดูดเนื้อดีมาก ดูดเนื้อดีมาก เดี๋ยวต้องเฉือนตรงนี้อีกนิดนึง โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว นี่เลย เขาไม่ยอมปอกทางโน้นนะ เขาจะแบบ เฮ้ย นี่ทุกคน ดีไหม ดีมาก เนี่ย